ไม่ไหวแล้วเหรอ
มันบาดคออ่ะ
เพนเอากับแม่อีกดิ
ขนาด เอาไม่พอไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
เออ ไม่พอ
เสียดายอ่ะ
พอไหม
ไม่พอไม่พอกินไก่ก็ได้
กินแล้ว
ให้พี่พิงค์ดิ
อะไร
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็ไม่ว่าหรอก เราคิดตังค์เท่าเดิมนั่นแหละ
เสียดาย
เบื่อจังเลยเสียดายนะ
ทีหลัง ก็บอกว่าไม่ต้องเยอะนะวันนี้ไม่หิว ไม่หิวมาก
คำว่าเสียดายได้ทำให้
ทำให้อ้วน
มันเกิดปัญหาหลายอย่างมาก
เทเลย
เคยชิมน้ำ สุกี้ยัง มันเหมือน MK จริงๆนะ ลองเร็ว
ไม่ถึงไหน ยกมาทั้งชามเลยเนี่ย
มันแบบ
ก็ยกไป
MK อย่างเงี้ย MK
ถ้ามันร้อนๆนะอร่อยอยู่
เวอร์แล้ว
เอาก็ลองดู แบบMK เนาะ
ทะเลมาก
อะไรนะ
ทะเลมาก
ใช่เหรอ
แต่ดีวันนี้ไม่ค่อยร้อน
ไม่รู้อ่ะมันแบบ
ไม่มีทะเลเลยมั้งในนั้น
หมายถึงรสอ่ะ มันเหมือนมี น้ำจิ้มอะไรอ่ะจิ้มซีฟู้ดเอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นของอะไรก็ไม่รู้อะ
น้ำจิ้มซุกี้อ่ะ
คุกกี้ของ MK เปล่า
เหมือนจะตาย
เนาะ หมายถึงมึงจะตาย <laughs>
พูดดีๆอัดวิดีโอ
มากับลูกก็ต้องเตรียมใจนะ แล้วปกติอยู่บนรถอยู่บนทางด่วนนี่ใช้เกียร์อะไร เกียร์สี่
นะ
เกียร์ห้า
ไม่ต่ำกว่า4
อืมขับเท่าไหร่
แล้วที่แกเพิ่งหัด
นะ
110ป่ะ
ไปนี่คือ
110ไม่เกิน120
เต็มที่ก็เกียร์สามอะ ของหนูอ่ะ
เพราะถนนมันไม่ว่างไงไม่โล่งไง
ถนนมันโล่งไง
ถนนมันไม่ว่าง
มันเที่ยงเที่ยงเย็นบ่ายๆนี่รถมันจะไม่เยอะเหรอ
พูดยังไงให้มันเป็นคำตรงข้ามวะ <laughs>
รถมันน้อย
ก็ไม่รู้อ่ะดูสถานการณ์ก่อน ลงได้อยู่
ไปยังหยิบยัง
ไม่ต้องหมดหรอกน้ำซุปอ่ะ
อิ่มแล้ว
รถ
เอา
ขอบคุณการรับชมค่ะ